สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับแกล้มกันค่ะ เมนูวันนี้ก็คือยำมะนาวค่ะ แต่เป็นยำมะนาวที่เปลือกมะนาวไม่ขมอย่างแน่นอนเลยค่ะ เคล็ดลับจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ โดยก่อนอื่นเราจะเริ่มจากบอกส่วนผสมของยำมะนาวกันก่อนค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีมะนาว ข้าวคั่ว น้ำปลา พริกป่น น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ โดยอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสเนี่ยเพื่อนๆสามารถกำหนดเองได้ตามชอบนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำเกลือมาขัดกับเปลือกมะนาวก่อนนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยลดความขมได้อย่างดีค่ะ ใช้มือขัดขัดถูๆแบบนี้นะคะ ขัดให้ทั่วทั้งลูกเลยนะคะ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่ทิ้งเอาไว้ในเกลือแบบนี้ 20 นาทีค่ะ เมื่อครบ 20 นาทีนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปแช่ในน้ำร้อนค่ะ เราจะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่มะนาวลงไปแช่ทิ้งเอาไว้ 10 วินาทีค่ะ โดยวิธีนี้นะคะจะทำให้น้ำมันมะนาวที่ติดอยู่บนเปลือกมะนาวซึ่งมีรสขมเนี่ยหลุดออกไปค่ะ เมื่อครบ 10 วินาทีนะคะ เราก็นำมะนาวไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เตรียมมาหั่นได้เลยค่ะ วันนี้เราจะหั่นมะนาวเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะหั่นยังไงก็ได้เอาตามสะดวกนะคะ แต่ว่าเราก็มีเคล็ดลับที่ทำให้มะนาวไม่ช้ำนะคะ ก็คือเราจะต้องใช้มีดที่คมมากๆในการหั่น และเวลาหั่นเนี่ยเราก็ต้องหั่นอย่างเบามือนะคะ ไม่อย่างนั้นมะนาวจะช้ำแล้วก็คายน้ำออกมาค่ะ เมื่อหั่นจนได้ลูกเต๋าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เตรียมนำไปยำได้เลยค่ะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถกำหนดอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่ผักใส่หอมแดงอะไรอย่างนี้ก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ เราก็จะผสมในส่วนของเครื่องปรุงรสค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เมื่อเครื่องปรุงรสต่างๆละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ ใส่มะนาวลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นำมาใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ง่ายไหมล่ะคะสำหรับเมนูยำมะนาวของเราในวันนี้ เคล็ดลับนี้ทำให้เปลือกมะนาวไม่ขมอย่างแน่นอน เพื่อนๆต้องลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ